ครับทั้งหมดแถว ตุ้ม นะครับโรงเรียนนี่โหดผู้ช่วยครูเป็นตัวอย่างที่ถูกต้องนั่งตรงนี้นะบ้านเมืองวุ่นวายเพราะไม่รู้จักระเบียบสังคมนะครับไม่ปฏิบัติตามกฎจราจรเข้าใจไหม
ครับ ครับครับ
ตั้งใจฟัง ฟังเสร็จมีความรู้แล้วให้นำไปปฏิบัติ
ครับ
จะไม่ได้ไปเกิดปัญหาเข้าใจไหมครับ
ครับเข้าใจครับ
นะครับก็สรุปนะครับสำหรับวันนี้เอาตามเบียบพักตามสบายพักครับทุกคนนะครับ ก็สิ่งที่ครูเต่าได้ถ่ายทอดไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับบรรดานักเรียน ทั้งผู้ที่มาใหม่นะครับหมูมาจากไหน
ประชาชื่นครับ
มาประชาชื่นนะครับนี่ก็จะจบแล้ว ธนบุรีนะครับก็มีบทเรียนมาให้เห็นแล้วนะครับ เซ็นทรัลล็อก นะ สามีขับรถไปชนประตูตะแก่กินก๋วยเตี๋ยวนะครับ เดี๋ยวครับแป๊บหนึ่ง นะ ก็ การเรียนขับรถนะครับอย่างที่ครูเต่าสอนในภาคทฤษฎีเรานะครับมันก็คงจะเป็น เขาเรียกว่าเป็นความรู้นะครับที่อยู่ใน กึ่นเราบ้างนะครับเก็บไว้ในสมองนะครับ ถ้าครูเต่าไม่พูดไม่บอก เราก็จะไม่รู้ว่ามันคืออะไร เพราะฉะนั้นการเรียนนะครับของทุกอย่างต้องควบคู่ทั้งทฤษฎีและปฏิบัติ สิ่งต่างๆนะครับสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ครูเต่าสอนไปทั้งหมดนะครับขอให้ผู้เรียนนะครับ จดจำ แล้วนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันดูว่าด้วยเรื่องการขับรถนะครับ หลักความปลอดภัย มารยาทในการขับขี่นะครับ การปฏิบัติตามกฎจราจร นะครับวินัยต่างๆนะครับที่เราได้รับการอบรมจาก ขนส่งครับ หรือผู้ที่ยังไม่ได้รับการอบรมก็ต้องเอาหนังสือตำรับตำราที่ครูเต่าแจกให้ไปอ่านนะครับพออ่านเสร็จพอเราเกิดความรู้ในเชิงทฤษฎีแล้วค่อยลงมาปฏิบัติ พอทุกคนปฏิบัติได้เหมือนกันหมดนะครับ สภาพปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะปัญหาเรื่องการจราจรมันก็จะลดน้อยถอยลงไป นะครับเพราะฉะนั้นครูเต่าฝากนิดนึงท้ายชั่วโมงนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะรับได้มากหรือได้น้อยนะครับ ช่วงนี้ในช่วงที่อยู่ในช่วงที่เราเรียนนะครับเราก็หมั่นไปศึกษาหาความรู้ไม่ใช่ว่าดูแต่คลิปครูเต่านะครับไปศึกษาหาความรู้จากเจ้าอื่นบ้างก็ได้นะครับเช่น อยากรู้เรื่องอะไรก็คีย์เข้าไปใน Google พอรู้เสร็จก็นำมาเปรียบเทียบ นะครับแล้วนำไปปรับใช้เห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ดีและมีประโยชน์กับสังคมนะครับจะได้ไม่ไปสร้างความวุ่นวายให้การจราจรบนท้องถนน นะครับ ก็ฝากเตือนบรรดาลูกศิษย์นะครับวันนี้ก็คงจะปิดไว้แค่นี้อ้าว เป็นไงมีความมั่นใจมากน้อยแค่ไหนเรา
90% นะ
90% แล้วนะเพราะครูเต่าไม่ได้ช่วยเลยนะครับของทุกอย่างมันต้องเกิดขึ้นด้วยตัวเองทั้งสิ้นนะครับเห็นได้ว่ากระบวนการเรียนการสอนครูเต่าบอกไปแล้วว่าหาปลากินเองนะครับอัตตาหิอัตโนนาโถนะครับตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน ก่อนจะให้คนก่อนที่จะไปพึ่งคนอื่นนะครับเราต้องพึ่งตัวเราเองก่อนให้ได้ ก่อนที่จะรักคนอื่นเราต้องรักตัวเราเองก่อน นะครับ เป็นหลักการง่ายๆนะครับเขาเรียกว่าหลักสัจธรรม เป็นไง พึ่ง
ค่ะ เริ่มมั่นใจขึ้นเยอะเลยค่ะ
ใจขึ้นเยอะขับได้เนาะ
ค่ะ
เป็นลูกศิษย์คนแรกไม่ต้องไปเสียเงินซ้ำซ้อนอ้าวทางนู้น เป็นไงบ้างครับ
การออกถนนใหญ่ก็มีความมั่นใจมากขึ้นค่ะ
นะครับ หมู
เพิ่งหัดขับวันแรกครับ
ไม่ได้บอกได้กล่าวอยู่จู่โจมมาหากูเต่าเลยกูเต่าเปิดสอนในวันนี้นะครับ
ครับผม
เข้าเกียร์กูเต่ายังไม่ได้สอนเลยแสดงว่าเตรียมตัวมาดีนะครับกูเต่าเอาหมูเข้าเกียร์กูเต่าดูหน่อยเกียร์1ถึงเกียร์5หมูหลับตาเข้าได้เลยดูมาจากคลิปของใคร ดำไซมาถูกไหม
ของดำครับผม ครับ
นั่นแหละคือสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับสังคมนะครับคนอื่นเขาจะได้จดจำแล้วนำไปใช้ นั่นคือเขาเรียกว่าความรู้นะครับไม่ต้องไปหวงถ้ามันเป็นวิชาแล้วมันเกิดกับประโยชน์สังคมอ้าว นักศึกษา
ก็เริ่มเป็นขึ้นเรื่อยๆครับ
เก่งนะครับเด็กรุ่นนี้อู้ครูเต่าสั่งอะไรทำได้หมดถ้าถอยไม่ชนเสาแม้แต่นิดเดียวนะครับเอาเบียดแค่2 เซนยังได้เลยจริงไหมผู้ช่วยครู
จริงครับผม
เอาอดิศักดิ์
ครับ เวลาครูสอนก็พยายามจำเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย ถือว่าแม้เล็กน้อยก็ เป็นสิ่งที่มีประโยชน์เหมือนกัน แม้แต่เล็กน้อยก็
เช่น center lock
ต้อง ครับใช่ครับ การเปิดประตู
พี่ครับเป็นไง ฝากลูกชายไว้กับผม
ก็ ดูแล้วก็ พัฒนาฝีมือขึ้นเป็นขั้น เป็นที่น่าพอใจ ผู้ใดที่กำลังตัดสินใจตอนนี้ ก็ถ้าคิดว่า ตัดสินใจยากลองมาที่นี่ได้เลยครับ แล้วจะรู้
ดูก่อนได้เลยนะมาดูก่อนก็ได้
ทำไมไม่สอนลูกพี่ขออนุญาตนิดนึง พูดตรงๆเลย
ตรงๆคือ เขามันเหมือนโบราณเขาบอกว่าในบ้านเนี่ยอย่าไปสอนกันเองเรื่องนี้เรื่องอื่นสอนได้เรื่องนี้อย่าไปสอนกันเลยยกให้หน้าที่ครูเถอะ
อ๋อ เรื่องขับรถใช่ไหมพี่
มัน มีประโยชน์แล้วมันมีกับเป็นทำให้ อุบัติ การ ลดอุบัติเหตุบนท้องถนนเนี่ยมันจะทำให้ดูแล้วถ้ามีรู้จริงแล้วก็ ปฏิบัติได้จริงมันดีมากครับ
ผู้ปกครองนะครับไม่สอนเขาบอกว่าพ่อสอนน้องแม็กไม่ได้พ่อไม่รู้จะเอาจุดไหนไปสอนแล้วอีกอย่างไม่มีสนามไปสอนก็เสี่ยง ครับนั่นคือ พี่นะครับพี่แฟนข่าวเรื่องข่าวเช้านี้นะครับพ่อน้องแม็ก นะครับ ก็ วันนี้ก็ขอสรุปแค่นี้นะครับสำหรับบรรดานักเรียนนะครับก็คราวนี้ก็วันที่23นะครับเราก็จะเลิกกันแล้วอีก5 นาทีก็จะทุ่มนึง แล้วเนี่ยเจ้าของสนามหายไปไหนมาหลายวัน
ไป มอกพิจิก
ไปม็อบ
ไปขายข้าวต้มหลังเทียนมาครับ
อ๋อไปขายข้าวต้มหนมเทียนขายให้ม็อบแดงเหรอ
ครับ
นี่ไปอยู่เสื้อแดงแล้วใช่ไหมบ้านเมืองไม่มีแดงมีเขียวแล้วนะตอนนี้นะ
นะครับ
โอเคนะครับ ครับก็ฝาก ขอบคุณบรรดาสำหรับลูกศิษย์นะครับที่อุตส่าห์ตั้งใจเรียนนะครับ สิ่งไหนที่ครูเต่าเตือนไปนะครับ ก็ให้นำไปใช้ที่ว่าเห็นเป็นประโยชน์อันไหนที่เป็นประโยชน์ก็ทิ้งไว้ในสนามนะครับ ให้คนนี้เก็บไว้คนเดียวหนักไหม
ไม่หนักเท่าไหร่ครับ
ไม่หนักนะแบกไปกี่กิโลแล้วสิ่งไม่ดี
2 กิโลครับ
2 กิโล1 บวก 1เป็น
5ครับ
นั่นเห็นไหมครับสุดยอดคนเหนือคนครับก็ขอขอบคุณบรรดาลูกศิษย์ทั้งหมดนะครับ2 4 6 8เราก็จะเลิกกันแค่นี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
ก็เป็นนะครับท้ายชั่วโมงก็มาสรุปกันครูเต่าก็ขอฝากไว้นะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่นี่มีทั้งสนามแล้วก็มีทั้งความอบอุ่นกันเองครับไม่ต้องห่วง ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ